สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสาวสุรินทร์ถิ่นขแมอีกแล้วนะคะ วันนี้ เรามีไส้ย่างนะคะ ไส้อันนี้เป็นไส้ใหญ่นะคะ นัวๆเลยนะคะ น้ำจิ้มก็ น้ำจิ้มก็ข้าวคั่วนะคะ ดูนะคะ นัวๆเลยนะคะ กินด้วยกันนะคะ อืมกรอบๆนะคะ มันต้องกรอบๆร้อนๆนะคะ เป็นคนไม่ชอบกินนุ่มนะคะชอบกินกรอบ อืม ไส้ย่างนะคะ ร้อนๆเลยนะคะ กรอบๆ น้ำจิ้มแบบแซ่บๆเผ็ดๆ กรอบนอกนะคะ ชอบแบบชอบกินที่แบบเกรียมๆรู้สึกว่าเกรียมๆมัน มาอร่อยมันเคี้ยวง่ายมันไม่เหนียวค่ะ น้ำจิ้มต้องแบบ ใส่ข้าวคั่วนะคะถึงจะอร่อยนะคะ ใส่ข้าวคั่ว น้ำปลา ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ บางคนชอบเผ็ด มากก็จะใส่พริกเยอะนะคะ ข้าวคั่วมันเค็มอยู่แล้วนะคะน้ำปลาเราไม่ต้องใส่มากนะคะ กินด้วยกันนะคะ ไส้ย่างกรอบๆ อืม กรอบๆไปเลยนะคะ ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ <laughs> อืม